ขอลั่นกันลักหน่อยหอยมาหอยมาชัวร์เนี่ยชัวร์เลยชัวร์แล้วคุณสี่หอยหอย หอยโอ้โห
おいしい。
หอยหอยเขาเรียกหอยนางรมหินล่า
すごい。
หอยนางรมหินล่าล่อไป2 4เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราไปอยู่กันในเกม Delight เลิศหรูนะครับ อ้าวไม่ใช่ดิ Delight เลิศลัดเอ้ยรถเลิศดิ อาริกาโตโกเซมาแต่ไปดูตารางการแจกกันก่อนเลยดีกว่าโอ้โห มาอันแรกก็ฮาโบบักกันไปแล้วนะครับสติกเกอร์เป็นอย่างนี้นะครับ หลงส่วนวายก็เป็นแก้วเบียร์ ผมจ่ายเยอะสุดก็จะเป็นหน้าผู้หญิงตามมาด้วยหอยนางรมนะครับผมแล้วก็เป็นชูชีน่า ทูน่าหรือโอโทโร่นะครับผม ก็เป็นไก่นะครับผมไก่คาราเกะและตามด้วยเกี๊ยวซ่านะครับผมตัวตารางการแจกประมาณนี้ ตัวคูณอ๋อตัวคูณเป็นตรงนี้โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมมีซูเปอร์เจอร์ด้วยโอเค ตอนนี้เรามาทุนแค่100 บาทนะผมเดี๋ยวเราลุยกันก่อนเลยดีกว่าสัก5สัก4ป่ะ มันจะ5อยู่แล้วเอา5ไปเลยไป อุ้ยแต่เลขไม่ค่อยสวยว่าตรงนี้เดี๋ยวเอาเลข1ออกก่อนเอาว่าน่าจะได้แล้วแหละงั้นเอาเลข1ออกไปก่อนนะผมเอาเลข1ออกไปก่อน ไม่ค่อยสวย ไม่ใช่เลข1แล้วแตกดีละ นั่นไงกูว่าแล้วเลข1แม่งแตกดี พอไปสูงๆนี่หน่อยไม่ได้นะเอาแล้วเข้า scatter
カリカリで美味しい。
โอ้โห
花火始まったよ。
และเข้าอะไรไม่เข้าเข้าหนึ่งมา
あそこに行こう。
ไม่เป็นไรเราลองได้ไม่เป็นไรถือว่าลองได้ลอง scatter ให้ได้ดู ถือว่าได้ลอง scatter ได้ลองได้ดู
お祭りって最高。
มาคูณ 16ออกขยับคูณไปเรื่อยๆ
わあ、
คูณถึง 1,000 เลยเหรอวะ
このたこ焼き最高じゃない？
โอ้ 1,000 ในหน้าล้อเหมือนกันนะ
わあ、おいしい。
แต่คงไม่ถึงวะ ถ้าในเอาความเป็นจริงน่าจะแค่ประมาณ16 หรือ32
もう一つ食べたいな、寿司。
ไม่ให้
おいしい。
โอชิ โออิชิโอ้โห
わあ、牡蠣の旨味がすごいね。
แต่ชอบเสียงคนพากย์นะเสียงคนพากย์นี้น่ารักมากเสียงขาวจัดเลย
すごく綺麗。
187ไปโอเคถือว่าโอเคถือว่าโอเค
いらっしゃいませ。
ถือว่าโอเคถือว่าโอเค ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ไม่ต้องถึงไม่ได้แย่ ถือว่าไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่แต่ตอนนี้เริ่มจะแย่แล้ว เริ่มจะแย่แล้วงั้นเริ่มจะแย่แล้ว เริ่มจะแย่แล้ว เริ่มจะแย่แล้ว เฮ้ยไม่แตกเลยเอาดี เข้าอีกรอบไปเข้าอีกรอบไป
花火始まったよ。あそこに行こう。
เริ่มจะแย่แล้วแรกๆเริ่มจะแย่แล้วไป สวย
お祭りって最高。
เอาพีก่อนเอาพีก่อนเอาพีก่อน เริ่มจะลำบากอยู่เหมือนกัน เอาว่าหอยมา
おいしい。
เอาว่า
おいしい。
ขยับอีกเปล่า ไม่ขยับอีก
すごい。
กลับไปที่คูณ8ใหม่ฮะ โอ้โหโอ้โหเฉียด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 อีกแล้วมาอยู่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 
お祭りって最高。
เออ
おいしい。
เออ
おいしい。
แต่ก็สวยอยู่แต่ก็สวยอยู่ ไปฮะ ไปฮะ
お祭りって最高。
ค่อยๆไปค่อยๆไป
餃子カリカリで美味しい。すごく
ผมว่าผมต้องลั่นกันหน่อยละต้องลั่นนะต้องหน่อยละต้องลั่นสักหน่อย ในเมื่อเรามีงบเราก็ขอลั่นกันสักหน่อยไป ขอลั่นกันสักหน่อยหอยมาหอยมาชัวร์เนี่ยชัวร์เลยชัวร์แล้วคุณสี่หอยหอย หอยโอ้โห
おいしい。
หอย หอยเขาเรียกหอยนางรมสุราษฎร์หอยนางรมสุราษฎร์ล่อไป20,000เหรอ โอ้โหหอยนางรมจากสุราษฎร์ขออีกรอบขออีกรอบ บทจะมามันก็มาอุ้ยหน้าผู้หญิงโอ้โหสุราษฎร์มาแล้วหน้าผู้หญิงหน้าผู้หญิงต้องมาหน้าผู้หญิงต้องมาและคูณ8
お祭りって最高。
หอยนางรมจากสุราษฎร์ไม่พออยากจะมาสอนหน้าผู้หญิงนะครับก็สำหรับใครที่เข้ามาเล่นเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม ไม่ของจริง